หนังสือทำมือในยุคดิจิทัล การลงมือสร้างผลงานของ Gen Z และ Gen Y ที่ไม่มีข้อจำกัด ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงโลกกลุ่ม Gen Z และ Gen Y ได้นำความคิดสร้างสรรค์มาสู่แพลตฟอร์มใหม่ๆหนึ่งนั่นคือ หนังสือทำมือ หรือที่เรียกกันว่า Zine ซึ่งเป็นการแสดงออกของศิลปินอิสระที่ไม่มีข้อจำกัดทั้งในเนื้อหาและรูปแบบทำให้ใครๆ ก็สามารถเป็นศิลปินและออกผลงานที่ตัวเองอยากนำเสนอได้อย่างเต็มที่ แต่ที่น่าสนใจคือการจัดงาน Zine Fair เช่น พับเพียบซีนแฟร์ ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับศิลปิน Gen Z และ Gen Y นำผลงานมาจัดแสดงและจำหน่ายรวมถึงสร้างคอมมูนิตี้สำหรับคนรักหนังสืออิสระงานนี้ไม่ได้เป็นเพียงการขายซื้อแต่เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์และสร้างเครือข่ายของศิลปินใหม่ๆ Zine ในปัจจุบันมีความแตกต่างจากหนังสือทำมือในอดีตโดยเน้นความหลากหลายทางภาพขนาดเล็กต้นทุนต่ำและมักมาพร้อมสินค้าอื่นๆ เช่นสติกเกอร์หรือโปสการ์ดซึ่งทำให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นและสามารถสร้างรายได้จากงานศิลปะของตัวเองได้ งานพับเพียบซีนแฟร์ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 6-7 กันยายน 2568 ณ แกลโลเอซิสเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการรวมกลุ่มศิลปิน Zine ที่มี 14 บูธนำเสนอผลงานที่หลากหลายเช่นหนังสือภาพถ่ายสติกเกอร์สมุดพวงกุญแจและสิ่งของน่ารักต่างๆ ซึ่งแต่ละผลงานเป็นการสะท้อนความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของศิลปิน ตั้ม วุฒิพล อุจธรรมรัตน์ Zine artist และกราฟิกดีไซเนอร์ผู้จัดงานนี้เล่าถึงที่มาให้ฟังว่างานนี้เป็นการรวมกลุ่มของคนทำหนังสือทำมือหรือ Zine เพื่อสร้างพื้นที่ให้ศิลปินได้แสดงผลงานและสร้างคอมมูนิตี้ของคนรักกระดาษและการทำหนังสืออิสระ แต่ที่น่าสงสัยคือคำว่า Zine มาจากแฟนซีนไม่ใช่แมกกาซีนที่ผลิตโดยสำนักพิมพ์แต่เป็นสิ่งที่บุคคลธรรมดาหรือใครก็สามารถผลิตได้โดยไม่มีกฎเกณฑ์หรือกรอบจำกัดใดๆทั้งสิ้นซึ่งทำให้ Zine มีความอิสระในการผลิตสูงมาก ศิลปินสามารถเล่าเรื่องอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดภาพถ่ายหรืองานเขียนในสไตล์ของตัวเองโดยไม่มีขีดจำกัด Zine เป็นสื่อสิ่งพิมพ์อิสระที่คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะกลุ่มศิลปินเลือกใช้เพราะต้นทุนการผลิตหนังสือเป็นเล่มค่อนข้างสูง การทำ Zine ที่เป็นชิ้นเล็กๆและขายในราคาที่น่ารักทำให้พวกเขาสามารถหารายได้ได้ซึ่งเป็นที่มาของงานพับเพียบซีนแฟร์ แรงจูงใจของการจัดงานคือการสร้างพื้นที่ให้เด็กและคนรุ่นใหม่ที่สนใจ Zine แต่ไม่มีพื้นที่ในการแสดงออกหรือขายผู้จัดงานต้องการสร้างตลาดนัดเล็กๆที่รวมกลุ่มคนทำ Zine คนรักกระดาษคนรักการทำหนังสืออิสระเข้าไว้ด้วยกันให้ศิลปินได้มารู้จักกันและอาจได้ร่วมงานกันในอนาคต การจัดงาน Zine ในปัจจุบันก็มีหลายงานเช่น Zine Music Market ที่จัดโดยแกลโลเอซิสหรือกลุ่ม Zine ที่เชียงใหม่และกลุ่มอื่นๆทั่วประเทศรวมถึงร้านเซสบอ Zine ซึ่งเป็นร้านแรกและร้านเดียวในเมืองไทยที่มีหนังสือ Zine อยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ที่น่าสนใจคือการคัดเลือกผลงานเข้างาน Zine Fair ซึ่งจะพิจารณาจาก 1. รูปเล่มลักษณะงานประเภทกระดาษวิธีเย็บเล่มรูปแบบการพับที่น่าสนใจ 2. เนื้องานหากเป็นนักวาดเขาเล่าเรื่องแบบไหนถ้าเป็นช่างภาพภาพแบบไหนที่เขาเลือกมาใช้หรือถ้าเป็นนักเขียนเขาเลือกเขียนเรื่องอะไร ผู้จัดงานไม่ได้จำกัดรูปแบบสไตล์หรือขนาด Zine หมายถึงสิ่งที่เป็นอิสระจะเป็นอะไรก็ได้เป็นอัลบั้มรูปเล็กๆที่สอดรูปภาพก็ได้ตราบใดที่ศิลปินทำเองผลิตเองขายเองก็ถือว่าเป็น Zine แล้ว ในงานนี้มี Zine ที่มีเนื้อหาหลากหลายมากเช่นเรื่องอาหารสัตว์เลี้ยงธรรมชาติเรื่องเพศการเรียกร้องสิทธิของผู้หญิงเฟมินิสต์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของความคิดและความสนใจของศิลปินในยุคปัจจุบัน แต่ที่น่าสงสัยคือทำไม Zine ถึงเป็นที่นิยมในยุคปัจจุบันเพราะ Zine ทำง่ายขายง่ายเก็บง่ายหนังสือเล่มเล็กๆเหล่านี้ไม่ต้องมีชั้นหนังสือและสามารถแชร์ต่อให้เพื่อนได้ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่ในการเก็บของในบ้าน ในงานพับเพียบซีนแฟร์มีทั้งหมด 14 โต๊ะบางโต๊ะมีศิลปิน 2 คนนั่งด้วยกันเป็นการแชร์โต๊ะแบบครึ่งๆซึ่งช่วยสร้าง connection ระหว่างศิลปินที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและอาจนำไปสู่การร่วมมือกันสร้างผลงานในอนาคต แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงของหนังสือทำมือจากอดีตมาเป็น Zine ในปัจจุบันซึ่งเป็นการลดขนาดให้เล่มเล็กลงถือง่ายขึ้นมีราคาน่ารักขึ้นปรากฏว่าคนเริ่มสนใจซื้อและสะสมมากขึ้นซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของตลาดและความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน สำหรับคนที่สนใจ Zine แต่ไม่ได้มาร่วมงานพับเพียบซีนแฟร์หลังจากจบงานแล้วจะนำ Zine ของตัวเองมาฝากขายไว้ที่ร้านเซสบอร์ Zine ที่แกลโลเอซิสร้านเปิดทุกวันปิดวันอังคาร คำถามที่น่าสนใจคือ Zine จะเป็นแนวโน้มใหม่ของวงการศิลปะและการออกแบบในอนาคตหรือไม่และมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงวงการพิมพ์และการออกแบบในไทยได้อย่างไร